สวัสดีครับผมช่างเซ๊ะมกรุงเทพนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับอามระยองครับ วันนี้เรามาสนามก็ น้องๆก็เรียกร้องมาเยอะเลยนะครับว่า พี่ครับ อยากให้สัมภาษณ์อามระยองหน่อยครับ คอมเมนต์มาเยอะมากเลย ผมก็จัดให้นะ วันนี้เราอยู่กับอามระยองนะ
สวัสดีครับผม
ชื่อจริงชื่ออะไร
ภูนัททัพอุไรครับอามระยองฮะ
ก็เริ่มต้นจากการขี่รถนะขี่รถอะไรมาก่อน
ขั้นแรกเลยพี่ก็ขี่56 ชัก5เป็นตลอครับเป็นสมัยก่อน
ตลอเห็นเขาบอกขี่รถไซเคิลด้วย
56 ใช่ใช่ครับขี่รถไซเคิลมาก่อนตั้งแต่เด็กเลยครับ
ขี่ไซเคิลกับขี่รถอย่างเงี้ยขี่ไหนมาก่อน
ขี่ไซเคิลก่อน
ขี่ไซเคิลก่อนขี่ให้ทีมอะไร
ขี่ ตอนนั้นขี่ให้ทีมตัวเองครับทีมที่บ้าน
ชื่ออะไรทีม
ทัพอุไรทีมครับ
ทัพอุไรทีมเฮ้ย นี่ทีมไซเคิลทัพอุไรเลยนี่หว่า
แล้วก็
ฮะ
พอขี่ดีเข้าก็มีสปอนเซอร์เข้ามาครับเป็นโรงกลึงช่างกุ๊กชลบุรี
อ๋อ
ก็เรียกไปขี่ตัวไปขี่กับพี่ชาย พี่ชายแท้อีกคนหนึ่งครับ ขี่คู่กัน ขี่ไซเคิลมาก่อนขี่
ได้ถ้วยไหม
200-300 ใบ
200-300 ใบ โอ้โหผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่า อามระยองขี่ไซเคิลมาถ้วยไม่ต่ำกว่า200-300 ใบ
แชมป์ประเทศไทย2 สมัย
แชมป์ประเทศไทย2 สมัยนะครับรุ่นอะไร
รถสูตร IRC แล้วก็ รู้ครับชาวบ้านจริงๆ
รถสูตร IRC
ตอนนั้นเป็นเขาสปอนเซอร์ของ IRC
ได้แชมป์ประเทศไทย
ใช่ครับ
นะ โอ้ย200-300 ใบนี่ไม่ธรรมดานะครับนะ
ขี่ตั้งแต่เด็กเลยพี่ขี่ตั้งแต่5-6 ขวบครับ
ขี่ตั้งแต่เด็กขี่ตั้งแต่ข้อมือดี
ใช่ดีข้อมือดี
สังเกตดูนะครับอามระยองตัวเล็กๆนะครับแต่ขี่รถซุปเปอร์อะไรเงี้ยข้อจะแข็งนะเพราะว่า คือขี่ไซเคิลเนี่ยถ้าแรงไม่ดีในร่วงรถนะผมบอกก่อนนะ
ล่วงแน่นอน
ร่วงแน่นอนนะ
บำบัดกระเด็นเลย
เพราะว่าขี่รถไซเคิลเนี่ยมันต้องโดดนอนนะครับนะ
ใช่
บวกกับน้ำหนักตัวเองโดดเนินนะครับนะ
โดนเนิน
โดดเนินนะแล้วบวกกับน้ำหนักตัวเองอีกนะแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยมันต้องมีการ คืออ่อนซ้อมไม่ได้อ่ะ
ใช่ครับ ซ้อมไม่ได้เลย แต่พักหลังไม่ขี่ก็ไม่ได้ซ้อมเลยพี่ก็ถึงเวลาก็แข่งถึงเวลาก็แข่ง
แล้วเป็นไงตอนหลัง
ก็ยังผลงานยังดีอยู่ครับก็ยังมีที่หนึ่งบ้างที่สองบ้าง
อ๋อ
ปัจจุบันนะ
และมาเข้าสู่ทางตรงได้ไงครับเริ่มขี่รถไทยก่อน
ขี่รถช่าง จิ๊บตีนเนินครับแถวบ้านครับแถวบ้านค่ายระยองครับ
ช่างจิ๊บตีนเนิน
ใช่ครับเนื่องจากเพื่อนนะมีเพื่อนอยู่สองคนชื่อปุ๊กระยองกับเจมระยองเขาขี่อยู่ก่อน ผมมาเป็นนักเรียนแล้วผมมาไปส่งเขาซ้อมรถในป่ายาง
อ๋อ
ผมมีโซนิกของผมอยู่คันนึงลูก69ชัก9ผมว่าเทสเอามั่ง
อ๋อแล้วเห็นเรายกล้อหรือว่าไง
หมอบไปครับหมอบมิดเลย
อ๋อ
เขาแล้วทำรถให้คันนึงเอาไปขี่แข่งด้วยกับเพื่อนเนี่ย ก็เริ่มฝึกปั้นตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขี่อยู่ปีนึงฮะ ขี่ว่าเวฟเนี้ยมาเจอ น้าสมพงษ์ เสียภพระยอง
ขี่รถอะไรต่อมา
แดดเยสี่
แบตลีซี
ครับผมก็ ต่อมาก็มาเจอนะ เสียภพครับเสียภพระยองมาขี่รถมันดึงมาขี่รถ น้าสมพงษ์8 ริ้ว
สมพงษ์8 ริ้วแล้วที่เห็นนั้นฮอตเนี่ยตอนนั้นน่าจะขี่ให้วีโป 304นะ
ใช่ ใช่ใช่ครับของเสียภพเหมือนกัน แล้วก็สอดจอบ้านไร่แบงค์ท่าแตกเนี้ย
อ๋อ
ขี่ตอนนั้นขี่ดีสี่ลูก67
เป็นไง ผลงานเป็นไง
ก็สนามเจ้าเงาะได้ที่หนึ่งมือใหม่เปิดหมวกที่หนึ่งที่สองที่สามมือใหม่เปิดหมวก ที่หนึ่งที่สองมือใหม่ทั่วไปดีสี่ แล้วก็ที่หนึ่งกับที่สามมืออาชีพ อยู่เราอยู่เปิดหมวกกับแบกหมดเลยสามรุ่นได้ที่หนึ่งหมดเลยสามรุ่น ก็เลยชื่อมันก็เลยขึ้นมาเร็ว
ก็ มาฮอตฮอตสุดเนี่ย มาขี่รถใครครับ
มาก็ มาขี่รถจังจ้อยเลยจังจ้อยดึงตัวมา จังจ้อย
ขี่รถอะไร
Super Open ครับ Super Open
Super Open นะ
ละลายซับ
ถ้าจำไม่ผิดในสนามแรกนะครับที่อามระยองขี่นี่คลอง5นะวันนั้นวิ่งอยู่ 9.5 เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ววันนั้นได้ที่1นะ
ใช่ใช่
ขี่ Super Open ในโตนะวันนั้นผมมาแข่งด้วยนะครับ นะวันนั้นได้ที่1
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มฮอตตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับนะแล้วก็ยังไงต่อ
ก็ฝึกเพลงมาเรื่อยครับแล้วก็มาเข้า Super Open หลายสนามเลยก็ มีที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง ก็ขี่มาอยู่ประมาณปีเศษๆก็โดดเป็นมืออาชีพ ครับแล้วหลังๆก็มาเริ่มมา มีรุ่น KR เข้ามารุ่นอะไรเข้ามาก็ตอนนี้ก็ขี่แต่ KR กับเวฟพวกนี้ วันนี้ครับเมื่อก่อนก็เด็กแว้นดีๆเนี่ยครับพี่ เด็กแว้นดีๆนี่แหละแว้นหลังถนนแถวบ้าน
นี่นะครับนะอยากให้น้องๆเนี่ยทุกคนนะที่แว้นๆอยู่นะครับนะเข้าสนามนะครับนะ
เข้าสนามดีกว่าครับ
ครับมาขี่ในสนามนะแล้วก็ คือพอขี่ดีปุ๊บเนี่ย ทีมใหญ่ๆหรือว่าทีมเล็กๆเนี่ยเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีรายได้นะ
ใช่
คือซ้อมรถเที่ยวหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณมีฝีมือดีอย่างมืออาชีพนะ เอาง่ายๆเลยมาซ้อมเที่ยวหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5,000 6,000 ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
คือพอขี่ดีปุ๊บเนี่ยทีมอย่างผมเนี่ยก็ คือแบงค์ไม่อยู่ผมก็ใช้อามระยองขี่นะครับนะ
ใช่ ซ้อมให้บัง ซ้อมให้บังอยู่เกือบอาทิตย์นะเป็นอาทิตย์นะบังนะ
ครับผม
เป็นอาทิตย์เลยแรงเลย แรงมาก ยอมรับเลยว่าแรง ก็ตอนนี้ ก็ต้องรอลุ้นผลงานต่อไปครับจะทำผลงานให้ดีที่สุด
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรมา
มา
แข่งรถที่ไหน
นครสวรรค์ครับผมบึงบรเพชรนะ
บอระเพ็ด
ฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม
ขี่รุ่น6-5สูบนอนแล้วก็ตลอ6-5ของช่างดอย ปอลาดพร้าวครับ วันนี้ก็น่าจะขี่แค่นี้นะ โอเคเอาลูกพี่ไม่มาพี่ใครมา
ช่างนุไม่มา
ไม่รู้ไม่มา นาเล็กไม่มาเขารถตู้พังนาเล็กพังรถตู้วินุก็พังพังทั้งคู่ ก็เลยไม่ได้มา
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอามระยองด้วยนะครับนะที่ Facebook อะไรครับ
เฟซบุ๊กก็เป็นชื่อจริงผมเลยครับภูวนัททัพปุไรนะฮะ เขียนไปว่าภูวนัททัพปุไรอามระยอง
แล้วตอนนี้เนี่ยมีขายอะไรมั่ง เห็น
ขายอะไร
บางทีเห็นขาย อะไรนะ
พวก เนี่ยพี่อะไรทั่วไปของมอเตอร์ไซค์พี่ขายหมดเลยน้ำหอมก็ขายพี่
อ๋อโฆษณาได้เผื่อน้องๆเนี่ยเข้าไปชม
ขาย
YouTube เขาอยากจะไปซื้อ
ซื้ออะไร
ให้ดูทางไหนได้
ก็ เพจเลยครับเพจอามระยองก็ส่วนมากจะขายของเป็นพวกอะไรรถเป็นน้ำหอม เป็นขายทุกอย่างอ่ะพี่ที่ขายได้ที่มีขายนะครับ ก็จะช่องทางเพจอามระยองหรือว่าติดต่อ Facebook ภูวนัททัพปุไรนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ฝากติดตามช่อง YouTube เลยครับอามระยองนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับนะช่างเซ๊ะมกรุงเทพนะครับนะ โอเค
นะครับนะ
นะครับนะไอ้รูปหล่อโอเคนะครับนะไอ้รูปหล่อ
The motherfucking Eagle Double G.